อ๋อ ถ้าพี่รถทั้งคันใช่ไหม ถ้ายังไม่แต่งอ่ะพี่ไม่ว่า แต่ถ้าแต่งแบบมุมจด มุมจดเป็นรถซิ่งหมดแล้วอ่ะ ก็ว่าอยู่นะ แต่รถลูกน้องอะไม่ว่าหรอก แต่รถต้องจัดเป็นมุมซิ่งมุมหนึ่ง แล้วก็มุมแว้นมุมหนึ่ง แล้วก็มุมบัตรใบขับขี่มุมหนึ่ง สามมุม ของพี่มีแค่นั้น กุนซือก็ไม่รู้ ใช่ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะตอบถูกไหม เพราะดีว่ามีพี่เขาให้ช่วยค้นหารถทั้งคัน ตั้ง 500,000 คันเนี่ย ไม่รู้โดนทุบโดนตีหรือเปล่านะ พี่เขาจะเอาหมด เอารถอะ เอาหมดเลย ไม่ว่าโดนทุบโดนตีอะ 500,000 คันเหลือสองคัน เหลือ PCX กับ MSX MSX นี้น่าจะเป็นสีขาวกับ PCX สีม่วงมั้ง ถ้าชุดเดิม ไฟชุดไฟเดิมๆ อ่ะ มันหาย หาไม่ยาก แต่พี่เขาจะวางเรื่องยังไงไม่รู้นะ พอดีว่าเพิ่งปล่อยเรื่องหลังสมองออกไปแล้ว ข้างหลังนี้เป็นเอ็นคิดส่วนรวม คือคิดส่วนรวมเรื่องส่วนรวมให้แล้วว่าไม่มีทางห้าแยก ไม่มีทางห้าแยก ไม่มีทางกุนซือ ไม่มีทางแสบ มีแค่นี้แหละนะ ไปละ อันนี้เหรอ ข้างหลังเนี่ย พระสององค์ ห้อยเพราะเป็นกุนซือ บวชตอนนั้นก็บวชกุนซืออยู่ ต่อไปบวชเก็บเข้ากุนซือ น่าจะเสร็จ ไปละ